สบายดีพี่น้องต้องไตมูโคสุกุสุกคนวันนี้มากินแจ่วขิงกับน้องสาว <ś> มากับน้องสาวมากินแจ่วขิงอยู่ห้านึงแถวแบ้านตาแต่ว่าอย่างก็ตากล้วยต้นกล้ยกวยแต่ว่าแจ่วขิยงยังบ่มาอยู่ ท่านห่านเปิดใหม่ท่านยังเลาะเบิ่งส่มีเอาเนาะล้อถ่าเจ่วขิงมาอยมมาแล้วเนาะเจ่วขิงเอาสุดน้อยปิ้งปลายังปิงงป้งไก่เนาะปิ้งไก่ไกไกนี่คนสวย

เราไม่นนับเลยอ้าวไม่นับแล้เสร็จเรียบด้วยสหนไหลนวไหลหน่่ยนวลหน่โอ้เพลงนี้เป็นตะกินเบียร์ไดน้ำประแดงน้ำอลาแดงช็อกโกแลต สักแล็กตัวตัวเลยใส่แป้งหลายทีโอ้โหเขาจะได้ยุสีเจลขิงมันจะเส่บเนาะดีหน่ครับน้ำเห็ดดูดียุ่ก่อยน้ำกันอก่อยน้ำาว่ามันก่อยห้อก่อยน้ำพอแล้วอันประเด็กสิจืด เซีมป่ดดิปดดิซมุดอะันอืมแซ่บมบอสด็าเด็ดขาบักนาบักนาอีกตัวทใส่บักนาวแซ่บน้ำตาลเน็ดๆแซ่บหัวใก่โอต้องมีเอาไปเบิรดรถบบมักเ ปากอีกมาสันกระพุ้นเ่ะจะเป็นกระพุ้นบริบบีเพลงนะครับแม่นเนาะบีบไม่โดนเนาะไปกินอยู่ห้านพอๆได้ขอผักเพิ่มเมีผักลายเลแน่นฮานี่ผักลายตอนนี้น้อยๆเลยพอดีอวันนี้สี่ที่พอๆนี่ขอ ออกอบเขียวฮะใ <c oughs> ส่ไม่ปาดนะใส่ไหมใครมันขบเครื่อง <c oughs> ตัวใหญ่เนาะโ <c oughs> บวิซตัวน้อยตัวใหญ่ตวัวขนาดเกียวนีเดือดม,มันเขียบมมตัวนี้ยังบ่ตาย กับงูก็ตายน้ำก็ตายกันลวด้วยไอไ้แซ่บไอ้แสบอ้แซบปากลำบากบปุดแซบมั้บ่

ตาามคุณอกฮากฟังจริงท่าก็ห็นหอมเปี่แล้วล่ะเห็นจรยัง

มันพอมันสุดน้อยกว่าห่านนั่นห่านพอวอนอะหล,ลุดเบอร์ละบาคนตาต่อเบอร์อย่งออางก็ต่อสันเัาะเอาไว้ต่ออันนั้นะอะวายอย่างก็สันสันสนๆใช่ไหมเพราะดีนะตอนนี้เราเขากินปลายมันก็อิมเออตอนทันหลายแต่ว่าเส้นเขาปุ้นหน่อยกินขาไก่ขากา<ม> อนทาราป,รปลาแดกเนาะตัวตัวเลยเบึงเ่งแต่ปลาแดกห้านเป็นเข็มค้นดีขนาดมาเด้อเซตแทบ,บนวน,ว,น,นมมวมกันขวบอะ้วเนาะปลาแดกนัขกนวขนาด ปีงไก่ผัดชอบเนาะถ้าผมกินได้นี่เผ็ดแต่กระสู่มากแหง้งปีงไก่พาประแด็หมูกรอบคัะ่ะแบบไม้บ่แข็งกรอบบ่มีมันเลยนะ คกนดี วันมาแรกหองแพงอุ้ยห้านี่ก็ะเซาะกระถาไปไกลเขาละเขายังไม่ไปลองห้านทางอินทุกัำหัวเคยพยุงบ่คคยไปเถอะ พวกนมะเกซะเหเนาะเกลียวสมดังปลานีพานอม, <laughs> มากินดังปลาลายก่อนสิ้งผดสุกค่ะประเดกแซ่บหัน

ดงน้ำประเด็เน้ำปลาหม้อตัวลอกันน้ำน้ำติดป่าปิ้งปิ้งห่าปิ้งเปอนไหมเห็บเนื้อหวานด หอมนังขาขาเนื้อหอมปลาแด็กหอมนังหอมปลาแด ่าตัวใหญ่แ่เนาะมันเสียนไปแปดตึบเก้าพันเนี่ยที่ตลาดยังแปดเจ็บละ ใส่ตัวเดี๋ยวนังแนแต่อเก้าพั 9, นงันวะว 9, วเก้าโอเคกันเนาะใครก่อนญี่ปุ่นฮาหลวงเสียนสั่งกลับบ้านในสองผู้ลูกมนะ้งเลีค่อยมาสั่งทักอปทับเปบเดูอู้ยวัม,มีเวลามาเข่าเรียก คนเคเร,รืองอ่ะบวบเอาสองขวเลยเดียวรดไล้กินตาหน่อยอ่ะัก่อนไมขุงยาในเข็มคุณไงได้แล้แล้ลงห้ามเลยค่กะกะเจ้เห็นอันอยังๆๆมา เินห้องกันไล้บารีของแทบอืมเขาจะเบาอ,กออกไปนะอืมพี่ต่ำเครื่องก็มีแทบ็บไยแต่วันใสเจ็นแนวเซ่บเจ็บกขานใสแทบ่บออกมากินใช่ะกินโอ้อ,อะไรบานี จมันบผ็ดหลายถ้าหงกินได้สร้างระเจ้าเครื่งหนึ่งฮาเครึ่งหนึ่งบูชา ขายแล้วเพลงนี้มันบอกเข้ากันเลย con da nhân sương sương nhung ไปกินกำลังมีจนเกือบโมบดปิ้งปลาย้ำตัวยังที่แหละแฝดพอพอดีพอดีคือพอพอมันมันมีอ่ะมันได้หลายคนนะับพูดแบบมันได้หลายได้หลายกินจนโมบด ันสั่งไปเครื่องโตนี่ลูกซ้ายกินเบิดพอบ่ได้กินกินเองแล้วกินแต่ตอนบ่ได้ป้อนเนาะเสาป้อน,อนเนาะแต่ว่ากินปิ้งป่าจังพอได้ป้อน เนี่ยน exactly ี่เราเบียร์มุ่งเสื้อขาวมั้ พันเมียงอยู่ครั้งเนาะเนื้อวัมอน,ม,นม,มันปากนะหัมึกินทันเออมื่อหนาบ่กินอันนี้กินตะพันเอาตอนนี้เอาเอปิ้งไก่ที่แกงหน่อไม่เามาเงียบกิ๊บบันเทิงมอะ่ะ เกกำำนื้นอไก่กับจำๆปลาครับตัวใหญ่ๆมันหวานโอ้โห <c oughs> ็นปันยังเห็นพัดลมปันกินแล้วจะเหมือนพัดลมเป็นพัดลม Ya, yeah. teman-teman. Ya, yeah. teman-teman. นึ้งไปเหลืองจะแซ่เข้าจะใส่หอมป้อมเนาะฮะานี quên đấy <laughs> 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 nhắn tôi nhảy ของฝากของพอ่อสำหรับแพรที่มา,มาคลิปนี้นะคะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปในเด้อสสำหรับคลิปนี้จะได้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อพ่อกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดีบ๊าย